ค่ะก็วันนี้นะคะขออนุญาตเล่าให้ฟังว่าใครเอาอะไรกันมาบ้างนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะโดยท่านผู้อำนวยการสุริยาบุญมากวันนี้เอาไอศครีมไรซ์เบอร์รี่ มา
นี่ครับ
เคยกินไหม
ยังไม่ได้ทานเลยอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ใต้ต้นไม้นะคะอยู่ใต้ต้นไม้ไอศครีมไรซ์เบอร์รี่หวาน
อ่า ครับ
หวานเย็นนะคะเหมาะกับอากาศช่วงนี้
ครับ ครับ
สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา264เอา ทอดผักมากล้วยทอด
ทุกอย่าง
เผือกทอดมันทอดถั่วทอดนะคะ
โอ้โห ครับ
นะคะของทอดเพื่อที่จะมาให้เราได้ อุ่นท้องไม่อิ่มนะอุ่นตรงนี้อุ่นแต่ถ้าอยากอิ่มให้มาริมนี้เลยค่ะ
ครับ ครับผมอะไรครับ
ข้าวไข่ดาว
ผมมองเป็นข้าวผัด
กะเพรา
แต่อะไรไม่รู้
นะคะใครกระหายน้ำไปที่แม่จิ๊บเลย
ข้าวผัด ครับ
ท่านประธานอะไรนะคะประธานชุมชนใช่ไหม
ประธานชุมชน
วันนี้
ได้ครับได้ครับ
ส้มคั้นนะคะน้ำสารพัดเลยน้ำสมุนไพรเอาไปดูกันหน่อยไหมว่ามีอะไรป่ะ
ครับ เดินไปดูสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ สักนิดหนึ่งว่ามีอะไรบ้าง
ครับหนึ่ง
โอ้
ที่สำคัญคือ
นี่ยังมาไม่ครบนะครับพี่เจี๊ยบปกติ
หนึ่งสอง ครับได้ครับ
เดี๋ยวตอนเย็นกว่านี้จะเยอะกว่านี้อีกนะฮะ
เอามาหนึ่ง
นี่
สำคัญวันนี้นะคะทราบว่ามีเสียงคนอุ้ยข้าวผัดแสดงว่า
มาที่
ครับ
อันหนึ่งทานกันให้เบื่อวันนี้หนึ่ง
ผัดกะเพราแล้ว
โอ้
หนึ่งหนึ่ง
มาไม่ทันกินผัด
หนึ่ง
ดิฉันก็ชะล่าใจคิดว่าของเยอะแยะนะคะ
กะเพรา ครับ
ครับ
กินตอนไหนก็ได้ตายแล้ว จองข้าวผัดสองนะคะ
ตอนนี้เป็นข้าวผัดแล้ว
มีสองนะคะ
การเวลารีสอร์ท
ที่ เรา
ครับ
ยังจำเป็น ช้อนเราอะไรทุกอย่างเนี่ยแค่นั้นเอง
นี่จำไม่ได้ก็อย่าไปพูดถึงสิ
จำได้ไม่บอกค่ะ
แต่นี่แหละครับเป็นนี่แหละครับ
อันนี้เป็นอะไร
ส้มตำ
ส้มตำทอด
จากครอบครัว
ได้ไหม
ครัวอาสา
ครัว
ครอบครัวอาสา
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ
โอ้
ค่ะน้ำดื่ม
นี่ น้ำดื่มสารพัดยี่ห้อมารวมกันอยู่ตรงนี้
ค่ะ ผัดซีอิ๊วด้วย กะเพราเจค่ะกะเพราเจแล้วก็มีผัดซีอิ๊วค่ะ
ครับ ครับ
โอ้โหอิ่มไม่อั้นอิ่มไม่อั้นนะคะอยู่ตรงนี้
ผัด ซีอิ๊วนี่เจหรือเปล่าครับ
ซีอิ๊วไม่เจค่ะ
อ๋อผัดซีอิ๊วไม่เจ
กะเพราเจนะคะ
กะเพราเจผัดซีอิ๊วไม่เจ
ค่ะใคร
ใครยังทานเจก็เรียนเชิญที่เต็นท์นี้ได้นะครับ ตอนนี้หันไปด้านขวาครับถูกรุมแล้วเต็นท์นี้ถูกรุมแล้ว
นะคะ
ของสารพัดทอด
เข้าแถวเลยค่ะมาเลยที่นี่นะคะสำหรับเต็นท์พลังจิตตานุภาพบอกว่า
ครับ ครับ
ก็ทอดจนกว่าถ้วยจะหมดนะคะอยู่ไม่ใช่หนึ่ง
ครับ
นะคะ
แล้วเมื่อไหร่จะหมดก็หันไปข้างหลังนี่อีกเพียบเลย
เรียบเลยหลวงพ่อเอามาหลายเขาเรียกยกโรงเรียนค่ะ
ครับ วันนี้เหมาสวนกล้วยมาเลยนะครับตรงนี้
เหมาสวนมาเลยนะคะ
ครับครับแล้วก็ไปข้างในมีอีกครับข้างใน
ด้วยสรรพสิ่งที่ร้อยเรียงเพียงให้พ่อ
หมู
ขอชิ้นหนึ่งนะคร
นั้น
ั
หมด
ว่า
เลยอันนี้อะไรคะ
ลูกพอยังอยู่
ผัดกะเพราโอ้ยใช่ไหมคะ
ดี
กะเพราไก่ค่ะ
จะขอ
โอ้
มอบ ลมหายใจ
แจ็คนะคะ
จากวันนี้และตลอดไป
น้ำของอะไรคะ
ชั่วกา
น้ำหอมแจ็คนะคะ
ล เพื่อป่ารบกองไกล
ค่ะ
ใช้ใจขับขานว่าลูกได้เกิดในรัชกาลของพระองค์
ค่ะ เราโชคดีนะคะที่เกิดเป็นคนไทยภายใต้พระบรมโพธิสมภารของบรรพกษัตริย์องค์สูง
เพื่อให้ลูกหลานไทย
พระมหากษัตริย์รัชกาลปัจจุบันนะคะเราโชคดีเหลือเกินเพียงสีดาก็พระบริวารค่ะ
ได้สืบสา น ตามรอย
ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวคืนไมค์ให้กับทางแมวใหญ่
เบื้องพระบาทองค์ภูมิพล
แล้วก็ณเดชน์นะคะคุณแม่ทราบเก่งมาจาก
อยากจะขอ
เป็นเรื่องเล่าต่อนะคะ
น้อมใจ ลงกราบกราน
ขอเด็กสักคนดีกว่าเยาวชนนะคะ
ขอเป็นข้า รองพระบา
อันนี้นะดิฉันเห็นวิ่งมาวิ่งแจกเนื้อเพลงมาตั้งแต่อยู่ป .3 ป.4
ท ทุกชา
นิดนึง
ติไป
โตโต้ โตโต้รู้สึกยังไงในฐานะเด็กและเยาวชนโตโต้จำได้ว่าแบบเคยเห็นในทีวีหรืออะไรที่โตโต้รู้สึก อยู่ในใจอะค่ะจนถึงวันนี้เท่าที่จำได้เพราะว่าเขาเด็กมากนะพูดถึงเนี่ยยังเด็กมากๆ เห็นอยู่ในข่าวไหม จำได้เนาะ เทคโนโลยีต่างๆมากมายนะคะก็ แน่นอนว่าโตโต้คุณพ่อคุณแม่เป็นแบบอย่างด้วยใช่ไหม ฉะนั้นโตโต้ศึกษาค่ะ โอเค ชื่นใจ ดิฉันชื่นใจมากกว่า เอาละ สำคัญ
ใช่ครับ ปริมาณเราไม่สำคัญ แต่ว่าหัวใจของเราสำคัญกว่า
ค่ะ โอ้ขอบคุณพี่ต้นมากเลยค่ะโอ้พี่ต้นนี่ก็เป็นหัวเรือใหญ่นะคะเป็นเขาเรียกกลุ่มก่อตั้งนะคะเอาละค่ะแมวใหญ่คะแมวใหญ่สักเพลงดีไหมคะแมวใหญ่ ก่อนคนดีไม่มีวันตายนะคะ ซึ่งนักร้องเราก็ import มาเลยนะคะ สั่งมาไกลเลยค่ะ นู่นในอีตองค่ะ
มีพระราชาที่ คนไทยรักพระองค์ที่สุด และพระองค์ก็รักพวกเราที่สุด พระองค์เคยยืนอยู่ตรงนี้เมื่อปี 2506 เพลงเพลงนี้จะแทนความรู้สึกวินาทีวันนั้น ขอพวกเราร่วมตั้งใจร้องบทเพลงเพลงนี้ไปด้วยกันครับ
ดังๆ
นานแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเขาทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อเทน้ำลดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตอย่างร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวัน ต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรู้ใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ ศึกษาและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงาม ขออนุญาตพวกเราทุกคนที่นี่นะครับกล่าวคำปฏิญาณไปพร้อมๆกันนะครับ ปวงข้าพระพุทธเจ้า
ปวงข้าพุทธเจ้า
พระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดกาญจนบุรี
ประสงค์นิกรชาวจังหวัดกาญจนบุรี
และพระสงฆ์นิกรชาวไทย
และประสงค์นิกรชาวไทย
ในที่แห่งนี้ทุกคน
ในที่แห่งนี้ทุกคน
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะประพฤติปฏิบัติตน
จะประพฤติปฏิบัติตน
ให้สมกับการเป็นพระสงฆ์นิกรในพระองค์
ให้สมกับการเป็นพระสงฆ์นิกรของพระองค์
ยึดถือความซื่อสัตย์สุจริต
ยึดถือความซื่อสัตย์สุจริต
ศีลธรรมอันดี
ศีลธรรมอันดี
ดำรงชีวิตบนความพอดี
ดำรงชีวิตบนความพอดี
พอเพียง
พอเพียง
คงปณิธานแห่งการให้
คงปณิธานแห่งการให้
การเสียสละเพื่อส่วนรวม
การเสียสละเพื่อส่วนรวม
ตามรอยพระยุคลบาท
ตามรอยพระยุคลบาท
และจะยึดถือความรักความสามัคคี
และจะยึดถือความรักความสามัคคี
ความปรารถนาดีต่อผู้อื่น
ความปรารถนาดีต่อผู้อื่น
ต่อสังคม
ต่อสังคม
ต่อประเทศชาติตลอดไป
ต่อประเทศชาติตลอดไป
จะขอสืบทุกสิ่งที่พระองค์สร้าง
จะขอสืบทุกสิ่งที่พระองค์สร้าง
จะขอสานทุกอย่างที่พระองค์สอน
จะขอสานทุกอย่างที่พระองค์สอน
จะสืบเรื่องราวของพระองค์
สืบเรื่องราวของพระองค์
ให้ลูกหลานจดจำ
ให้ลูกหลานจดจำ
และดำรงอยู่ต่อไปชั่วนิรันดร์
และดำรงอยู่ต่อไปชั่วนิรันดร์
ขอพระองค์ทรงวางพระราชหฤทัย
ขอพระองค์ทรงวางพระราชหฤทัย
ปวงข้าพระพุทธเจ้า
ปวงข้าพระพุทธเจ้า
พระสงฆ์นิกรชาวกาญจนบุรี
พระสงฆ์นิกรชาวกาญจนบุรี
และชาวไทยณที่แห่งนี้
และชาวไทยณที่แห่งนี้
ทุกคน
ทุกคน
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
สงบนิ่งสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ค่อยๆ ท่านที่มีน้ำก็ไปรดน้ำนะครับที่ต้นโพส้นตู ท่านที่มีเทียนก็ ค่อยๆดับนะครับแล้วก็ ร่วมกัน ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกแล้วก็ นำภาพที่ได้ของมหาที่นี ส่งบอกต่อออกไปนะครับว่าครั้งหนึ่งเราได้อยู่ร่วมกันตรงนี้ ถึงแม้จะไม่มากแต่ก็เป็น หนึ่ง
จากวันนี้สักหนึ่งปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ ศึกษาและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจเพื่อเราจะเดินไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม